หลังจากกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม NEGI JUMP นะครับ วันนี้เราจะไปสร้างบ้าน Lego กันเฮ้ยบ้าน Lego ในที่นี้เนี่ยฮะผมจะสร้างผ่าน Google Chrome นะครับ โดยที่พอเราสร้างเสร็จแล้ว เราจะเอาไปแปะบน map ที่อยู่ของบ้านเราได้ด้วยนะฮะวิธีการก็ไม่ยากเลยครับ นี่เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า www.build นะฮะ build นะครับ with chrome chrome.com ปึ้ม เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างของเว็บนี้นะฮะ ก็คือจะมี explore or build นะครับ หรือเป็นอันนี้คือ start build เลย เราจะสร้างเลยก็ได้นะครับ หรือว่าอันนี้จะเป็น Build Academy นะครับ ก็คือเป็นเหมือนโรงเรียนสอนนะฮะ แต่ไม่ได้ว่าเซียนแล้วนะครับ แต่เราจะมาดูพื้นที่บ้านเราก่อน Enter the world of build ครับผม นี่ก็จะเป็นแมปนะฮะ นี่บ้านผมจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่บริเวณตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองสร้างเลย นี่หน้าต่างการสร้างก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เดี๋ยวคำนวณแป๊บ พื้นที่บ้านเรานะฮะ พื้นที่บ้านผมน่าจะอยู่ ประมาณมันมีสวนหลังบ้านด้วยใช่ไหม เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นซอยเข้าบ้านไอ้ซอยในบ้านนะฮะ แล้วบ้านผมตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่การเข้าบ้านนิดนึง นี่แค่คลิกเข้าไปนะฮะ เราก็จะสามารถสร้างได้แล้ว คลิกขวาก็คือลบนั่นเอง เดี๋ยวทำข้างหลังเป็นพื้นหญ้าก่อน บ้านผมจะมีหลังบ้านซึ่งจะเป็นจริงๆจะเรียกว่าเป็นสวนก็ได้ หรือจะเรียกว่าเป็นป่าก็ได้นะเป็นป่าเล็กๆย่อมๆเอาเขาเรียกว่าประมาณหนึ่งแล้วกันนะฮะไม่ต้องถึงขนาดเหมือนเป๊ะนะเพราะว่าพื้นที่เขามีมาให้แค่นี้นะฮะก็ต้องใช้สายตากันนิดนึงนะฮะถ้าจะ rotate ก็เอาเมาส์ออกไปนอกบริเวณนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้ มันก็จะเป็นการ rotate นะฮะหมุนหน้าจอนั่นเอง พูดเลยว่าอันนี้คือผมว่ามันดีมากๆนะฮะตรงที่ว่าน้องๆทุกคนสามารถสร้างบ้านของน้องๆเองได้ โดยที่บน map เนี่ยถ้ารีบสร้างในตอนนี้นะฮะคือมันจะเป็นบ้านเราหลังเดียวที่แบบจะสวยงามมาก และผมคิดว่ามันน่าจะกลับมาแก้ไขได้ด้วยนะฮะพอสร้างงี้ปุ๊บเราก็สร้างเลยครับ มันสร้างกี่ชั้นก็ได้นะที่มันเจ๋งคือตรงนี้เนี่ยแหละ มันสร้างกี่ชั้นก็ได้ครับ โอเค เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้นะฮะพอเราสร้างเสร็จแล้วเรากด publish ได้เลย นี่ publish ไปแล้ว ก่อนนะ อ๋อ มีเลือกมุมให้ด้วยแฮะว่าเราจะเอามุมไหนโชว์ มีการเลือกประเภทนะฮะ now choose build category นะครับว่าเราจะเลือกเป็นอะไร อันนี้เป็น building ฮะ มี vehicle ด้วยเห็นไหม นี่ฮะก็ใครจะสามารถสร้างอะไรก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ นี่ C build นี่เราไปดูครับว่าบ้านเรามันตั้งอยู่ตรงไหนฮะ ทะดา มี เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะฮะสำหรับที่เป็นบ้าน Lego นะครับในพื้นที่บ้านตรงนี้ ก็จะมีแค่ บ้านของคุณแม่หลังเดียว นะฮะก็ไปลองเล่นกันดูนะครับกับ Google Chrome นะครับอันนี้ก็คือ buildwithchrome นั่นเอง ถ้าน้องๆคนไหนนะครับมีไอเดียยังไงอยากจะให้พี่เนกิสร้างอะไร คือจริงๆมันไม่ต้องสร้างบ้านก็ได้นะ ต่อเป็นหุ่นยนต์ ต่อเป็นไดโนเสาร์ต่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ มีไอเดียอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาความคิดเห็นตรงนั้นเนี่ยมาสร้างออกมาเป็นรูปแบบนี้ก็ได้ แล้วก็อาจจะไปแปะตรงที่ที่น้องๆอยู่ก็ได้ อะไรแบบนี้เออดีไหมดีไหมดีไหมก็น้องๆบอกแผนที่มาแล้วกันว่าบ้านของน้องอยู่ตรงไหน อยากให้ พี่เนกิเอา สิ่งที่น้องอยากให้สร้างเนี่ยไปวางไว้ตรงไหน คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยคอมเมนต์มานะว่าอยากให้สร้างอะไรสร้างได้นะเออสนุกมากเลยเนี่ยลองไปสร้างกันดูครับผม